มาเลยครับด้านตัว Smart Cab Prerunner นะครับตัวหน้าใหม่หน้าหมูป่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้วเรียบร้อยครับเกียร์ออโต้ด้วยนะสีดำดุๆคันนี้เลยนะครับเป็นตัว Revo สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที นะครับเป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับตัวหน้าหมูป่าเกียร์ออโต้คันนี้เลยนะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยเลขไมล์แสนสามเท่านั้นครับกับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับราคาแสนถูกครับอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทผมแนะนำคันนี้ครับได้เป็นตัวใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะนะครับได้เกียร์ออโต้ด้วยเป็นตัวหน้าใหม่หน้าหมูป่านะครับเป็นตัว cab ตัวนี้เลยนะกับป้ายทะเบียน สองหกสามศูนย์ นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับร้านกระจังด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของสีดำด้านแบบนี้นะครับแล้วก็มีเขี้ยวหมูป่าให้แล้วเรียบร้อยนะถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศส่วนรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับน้องวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Toyota REVO ตัว Smart Cab Prerunner นะครับ สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที เนาะก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเป็นตัวหน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยและเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับย้ำอีกทีว่าเกียร์ออโต้นะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับเลขไมล์แสนสามเท่านั้นครับก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะครับโอ้โหดำแบบดุๆนะครับบอกเลยว่าหมูป่าตัวนี้ดุมากนะสีดำเงาๆเลยครับคันรถเกรด A ให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะถามว่ารถรถถูกซื้อที่ไหนก็ได้ครับแต่รถคุณภาพที่ราคาที่ผมตั้งยังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่าถามว่าผมซื้อมาได้ไหมไอ้รถราคาถูกๆที่ เอฟ ซี หรือลูกค้าไปเห็นมานะครับผมซื้อมาได้นะ แล้วเอามาขายถูกเอามาขายถูกด้วยนะครับแต่เอามาแล้วลูกค้าต้องเอาไปลุ้นว่าเอาไปซ่อมผมไม่แนะนำนะครับกับรถที่เราคัดอย่างนี้บอกเลยว่าคุณภาพเหลือๆนะครับคุ้มแน่นอนนะครับด้านหน้าก็ถือว่าสวยนะเก็บระหว่างกันชนครับไม่มีอ้ารถคันนี้เข้ามาใหม่นะครับเป็นตัวหน้าใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกกระจังด้านหน้าโอ้โหดุมากครับนี่คือหมูป่าตัวที่ดุที่สุดนะที่ผมเคยถ่ายมาแล้วนะครับสวยด้วยนะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทยังไงก็คุ้มนะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยกับป้ายทะเบียน สองหกสามศูนย์ นะป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับนะก็ถือว่าโอเคเลยแหละหม้อน้ำพี่ดูคีบทีครับ อยากให้เห็นเหลือเกินด้านในนะครับตัวคีบไม่มีล้ม รถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะก็ถือว่าสวยนะครับแก็บระหว่างกันชนครับไม่มีอาล้อแม็กครับสวยด้วยเป็นแม็กของแท้จากทางโตโยต้านะครับเขาจะไม่ออกดำนะเขาจะออกเป็นเทาดำนะครับนี่คือแม็กแท้นะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเรียบร้อยเป็นยางของ Bridgestone นะครับยางยี่ห้อยางดีนะพี่ดูดอกยางครับคมๆเหลือๆอีกเยอะเลย ในส่วนของภายในซุ้มล้อนะครับตัวโช้คโอ้โหสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบครับซีลทางมะพร้าวจากโรงงานอยู่ครบนะ กระจกโอ้โหนะโครเมียมสวยๆครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะครับกันสาดเอาเงี้ยใครอยากได้คันนี้เดี๋ยวผมแถมให้นะติดต่อมาได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับสันเหลี่ยมฝากระโปรงครับทั้งซ้ายและขวาครับรอยลักยิ้มแทบไม่มีนะคุ้มครบจบบันไดพี่พี่ดูเถอะนะครับสวยไหมผมว่าสวยนะครับต้องเชื่อผมนั่นแหละเพราะว่าดูรถตัวจริงนี่สวยกว่านะต้องมาดูรถตัวจริงได้หรือใครอยาก walk in เข้ามาดูรถตัวจริงนะครับเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีเพชรยนต์สำนักงานใหญ่มาไม่ถูกเข้าที่ Google Map นะครับ search ได้ นะครับนะ search เลยเพชรยนต์นะสำนักงานใหญ่นะครับเข้ามาแล้วจะมีพนักงานต้อนรับอยู่ด้านหน้านะครับบอกว่ามาหาใครเขาจะถามเลยครับบอกว่ามาหาแมนน้อยนะครับคนไหนคนคนไหนคือแมนน้อยนะอยากเจอหน้าเหลือเกิน นะครับและที่สำคัญนะจริงใจเรื่องความจริงใจเรื่องความชัดเจนครับผมนี่ชัดเจนที่สุดแล้วใครอยากตัดสดผมก็มีข้อเสนอพิเศษให้นะครับล้อแม็กสวยนะครับนะทั้งสี่ล้อเลยและที่สำคัญครับภายในซุ้มล้อครับการแต้มสีจากโรงงานโอ้โหพี่ดูดินะครับ ตัวล้ออะไหล่นะคัสซีไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะคันนี้ liner สวยมากนะครับ liner สวย ด้านหลังแจ่มๆคันนี้ไปแค่เพิ่มเป็นกล้องถอยด้านหลังนะเพราะว่าหน้าจอเขามีมาให้เรียบร้อยหน้าจอของเขาเป็นหน้าจอใหญ่เป็นหน้าจอใหม่เรียบร้อยขนาดแปดนิ้วใหญ่กว่า Fortuner อีก Fortuner แค่เจ็ดนิ้วนะครับการชนด้านหลังไม่มีการชนหนักมาขออนุญาตดูช่วงล่างนะครับ ให้ดูก่อน นี่ พี่ดูล้อสียังไม่แตะถนนเลยนะนะครับแล้วก็ในส่วนของเพลาด้านหลังครับสติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบตัวท่อครับ สแตนเลสนะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันแล้วก็ตัวโคมไฟก็เป็นโคมไฟใหม่นะครับสีสวยใสๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการแตกหักแน่นอนสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าแจ่มถือว่าโอเคคัสซีตัวเลขคัสซีนะครับ ไม่มีการเจียและตอกใหม่แน่นอนนะครับล้อแม็กสวยทั้งสี่ล้อผมบอกแล้วนะครับรถคันนี้ยังไงก็คุ้มครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะครับโจทย์ดีฟรีดาวน์นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับแล้วก็อัพยอดได้ด้วยรถปีใหม่ยังไงก็คุ้มครับเลขไมล์แสนสามเท่านั้นเอาไปใช้งานกันเถอะครับ ยังไงคุ้มแน่นอนนะเรื่องเรื่อง warranty จากตัวรถเรามีให้ที่อื่นอาจจะให้สามวันเจ็ดวันนะแต่ผมให้ไปเลยหนึ่งเดือน ถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายการตัดต่อคัสซีเปลี่ยนเครื่องยนต์มาผมรับซื้อคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ต้องห่วงนะแล้วก็กระจก อ่านี่เลย นะตีตาโตโยต้ามาให้เรียบร้อยนะภายในแจ่มๆบันไดครับไม่มีการแตกหักแน่นอนนะครับแล้วก็ ในส่วนของด้านหลังแคปนะครับก็ถือว่าสวยนะทำมาดีเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับเบาะไม่ขาดมิดตัวแล้วก็ในส่วนของคาน บี นี่ครับ ทั้งบนและล่างเลยครับหัวน็อตนี่คมกริบครับตัวน็อตกับตัวแหวนนี่เป็นเนื้อเดียวกันและที่สำคัญครับขออนุญาตเปิดกระดูกงูปกติผมจะไม่เปิดให้ดูนะ นะครับแต่ผมมั่นใจว่ารถผมเนี่ย คัดเกรดให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบสีเดียวกันกับตัวรถด้วย นะครับก็ถือว่าสวยเลยแหละนะสำหรับคันนี้นะครับถุง ที่บังแดดนะครับยังไม่ได้แกะเบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะผ้าไม่ขาดไม่ยุบตัวเกียร์ออโต้สวยๆพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยครับแค่ติดต่อหาผมได้ด่วนๆเลยนะครับก็ถือว่าสวยนะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดเซ็นทรัลล็อกก็เป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะในส่วนของตรงนี้นะครับที่พักแขนเป็นผ้าสะอาดสะอ้านนะครับ ตรงนี้ โอ้โหยางครับไม่มีการเสื่อมสภาพ เม็ดอาร์คอยู่ครบแน่นอนนี่คือรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยตรงนี้ก็ทำมาสวยนะ เป็นสีออก บรอนซ์นะครับนะสีออกบรอนซ์ตัดกับสีดำก็ให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นแน่นอนตรงนี้ก็เป็นสีบรอนซ์นะครับก็ถือว่าทำมาดีกุญแจนะครับเป็นกุญแจแบบ smart keyless นะครับให้แล้วเรียบร้อยนะเป็นรีโมทในตัวนะขออนุญาตเข้าด้านในตัวรถละกันเนาะ มา อึ๊บ นี่ หน้าปัดแสดงผลข้อมูลเป็นหน้าปัดแบบใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ เป็นจอดิจิตอลตรงกลางนะครับเป็นจอสีเนาะก็แสดงผลข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับเลขไมล์ก็แสดงที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร นะครับนะก็ถือว่าสวยทำมาดีนะแล้วก็หน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอแบบ สัมผัสนะครับ นี่นะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ถามว่าซื้อ มัน รีโวมันแพงมันมันมันก็แพงตามตามตามตลาดนะครับตามราคากลางเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์หลักนะครับเป็นแบรนด์หลักแล้วก็เรื่องการ service การอะไรมันก็ถูกด้วยเพราะว่า Toyota เอาง่ายๆมันมันไม่ได้มีเกือบทุกจังหวัดนะครับมันมีทุกอำเภอแล้ว ตอนนี้ครับนะก็วางเขาวางไว้หมดแล้วนะครับนะก็เป็นแบรนด์หลักของประเทศไทยแล้วแล้วก็อาเซียนด้วยนะครับเรื่องคุณภาพรถไว้ใจเขาได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นก็ทำอะไรได้หมดเลยนะแค่ไม่มีในส่วนของกล้องถอยให้นะครับแต่ผมแนะนำให้ไปติดกล้องแล้วก็ให้มาเชื่อมต่อกับทางหน้าจอแท้กับทาง Toyota ได้นะครับนะก็ประดับยนต์เขาทำได้อยู่แล้วนะครับนะก็ไม่กี่บาทนะประมาณ สี่ห้าพัน นะครับประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของที่บังแดดนะครับก็เป็นกระจกมีกระจกในตัว นะครับนี่เลยนะถุงก็ยังไม่ได้แกะนะครับ นี่ถุงก็ยังไม่ได้แกะตัวไฟ นะสามารถใช้งานได้ปกติแล้วก็สภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าโอเคนะครับ ไฟใช้งานได้เนาะเกียร์ออโต้เป็นขั้นบันไดก็เป็นสไตล์ของ Toyota เขาอยู่แล้วนะครับก็เป็นคล้ายๆเหมือน Fortuner เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวหมวด Eco นะครับ Power Mode มีมาให้ที่วางแก้วมาให้แล้วก็ที่ใส่ของตรงวางของตรงนี้ครับสามารถวางโทรศัพท์ได้เนาะใส่เหรียญใส่อะไรได้ก็มีมาให้แล้วเหมือนกันนะครับช่อง ดี ซี สองโวลต์มีมาให้สองตำแหน่งเลยนะครับนี่ทั้งซ้ายและขวานะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยที่ใส่เหรียญที่ใส่บัตรนะครับมีมาให้ที่พักแขนสวยๆนี่ครับเป็นผ้าอย่างนี้เลยนะไม่ใช่พลาสติกขึ้นรูปนะเขาหุ้มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสำเนานะ ไหนๆก็เห็นสำเนาแล้วนะขออนุญาตแป๊บนึง ปกติเขาไม่เปิดให้ดูนะ ปกติเขาจะเปิดให้ดูนะภาษีพรบผมต่อให้ไม่ต้องห่วง นะครับกับป้ายทะเบียน เจ็ดสี่สี่ศูนย์นะครับป้ายทะเบียนเจ็ดสี่สี่ศูนย์เป็นของที่ไหนนี่ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อ่ามันต้องไปดูหน้าสิบแปดนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะไม่ถ่ายเพราะว่ายังไม่เห็นชื่อลูกค้าคนเก่านะครับ ให้ดูหน้าสิบแปดดีกว่านี่นะครับ ตรงเนี้ย เดิมนะครับหน้าสิบแปดหมายถึงอะไรหน้าสิบแปดหมายถึงจะลงประวัติไว้ทุกอย่างนะครับรถคันนี้โดนขโมยมาไหมรถคันนี้มีการตัดต่อคัสซีไหมรถคันนี้มีการแบบชนแบบแบบทิ้งซากหรือไม่นะครับจะมาลงตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็ อันแรกนะครับบรรทัดแรกก็มีการแจ้งใช้รถในอำเภอ นครสวรรค์เพราะว่าเราเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพแล้วเนาะ อ่าเราเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะก็จะมีการลงประวัติไว้ทุกอย่างรถคันนี้ทำอะไรจะมาลงตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าก็โอเคคันนี้ประวัติดี นะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับนะก็ถือว่าสวยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ มาครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะเป็นเครื่องยนต์โตโยต้าแล้วเรียบร้อยนะครับนะขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะแล้วก็ในส่วนของแยกโซล่าครับการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีเลย นะครับ nameplate อยู่ครบแบตเตอรี่เกินปีครึ่งครับผมเปลี่ยนให้ไม่จำเป็นต้องรอสองปีนะแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เซ็นมาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันแต่ดูแล้วน่าจะได้เปลี่ยนให้ครับตั้งแต่ปีหกหกนะเดี๋ยวผมจัดการให้ในส่วนนี้คานข้างคานหน้าหม้อน้ำครับนี่เลยนะหัวน็อตนี่คมกริบครับ คานนั้นหน้ามีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดเนาะแล้วก็ตัวกรองครับเบิ่มเลยนะครับ กองใหญ่มากแล้วก็รอยน้ำมันเยิ้มของเครื่องยนต์ครับไม่มีการเก็บท่อของเหลวการ mark จากโรงงานอยู่ครบนะครับหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้วรถคัดเกรดนะครับนี่เลยนะตีตาโตโยต้ามาฝากระโปรงแท้สันเหลี่ยมด้านข้างทั้งฝากระโปรงครับร่องการใช้งานเห็นได้ชัดสติกเกอร์อยู่ครบปกติตัวตีโป่งตัวอะไรครับปกติแน่นอน นะสมัยก่อนเราจะเห็นเป็นยางที่เป็นยาง สายฉีดฉีดฉีดล้างไอ้นี่นะล้างกระจกด้านหน้านะครับเราจะเห็นเป็น เป็นสีไอ้ ใสๆนะครับแต่ตอนนี้เป็นสีดำให้เรียบร้อยก็ป้องกันนะครับนะการเป็นแสงเข้าไปแล้วไปเกิดอ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าพวกตะไคร่น้ำพวกอะไรนี่นะก็เปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะแผ่นกันความร้อนก็ไม่มีฉีกขาดนะก็มีตรงนั้นที่เดียวนะครับนะเดี๋ยวผมจัดการให้นะในส่วนนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับขอย้ำรุ่นอีกทีนะครับนะ Toyota REVO สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที นะครับเป็นตัว Prerunner ยกสูง Smart Cab แล้วเรียบร้อยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเลขไมล์แสนสามเท่านั้นกับราคาแสนถูกครับอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับนะก็ถือว่าสวยเกียร์ออโต้ด้วยนะราคาดีๆราคาถูกๆครับได้ได้เป็นตัวใหม่เรียบร้อยนะคุ้มๆแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ